มันน่าจะเป็นประเทศเดียวในโลกนี้นะครับที่เอาคนที่ที่ไม่มีความรู้ความสามารถไปเป็นรัฐมนตรีนะ นะฮะ คืออยากได้คนที่ไม่มีความสามารถจริงๆอ่ะนะครับมาเป็นรัฐมนตรีมากกว่าการเอาพรรคพวกเอาคนที่อยากแสวงแต่อำนาจขึ้นมากันเนี้ยมันคงไม่ใช่ ฉะนั้นคือผมยังคงสนับสนุนและก็ให้กำลังใจทางแม่ทัพภาคที่สองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ นะบริหารประเทศดีมากบริหารจนทุกคนคิดถึงลุงตู่เนี่ยกูก็งงมากเลยนะ นะครับ นะ คือ ถ้าเกิดทำอะไรไม่ได้จริงๆก็อยู่แบบเงียบๆนะแล้วครบวาระแล้วก็เลือกตั้งใหม่ดีกว่า นะน่าจะโอเคกว่า นะ ก็ไม่มีทางสั่งปลดได้หรอกถ้าเกิดกล้าสั่งปลดก็ลองดู จะได้รู้ไงว่า เวลาที่คนไทยอ่ะ เวลามันจะทะเลาะกันมันทะเลาะกันจริงนะแต่เวลามันรวมใจกันอ่ะโคตรน่ากลัวนะ เข้าใจป่ะ โคตรน่ากลัวนะก็เจอมาหลายครั้งแล้วไม่ใช่เหรอ เจอมาหลายครั้งแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย ตั้งแต่พ่อตั้งแต่ น้าเนี่ยจะมาลูกอีกแล้วเนี่ยนะ อย่าเล่นกับระบบ เชื่อเดีย ปกติดีจะไม่ค่อยคุยเรื่องพวกนี้นะแต่ ผมแค่รู้สึกว่า อันเนี้ยมันเกิน limit ไปหน่อย นะเกิน limit ไปนิดนึง นะครับ ผมจะไม่เจ็บปวดเลยนะ ถ้าเกิดกองทัพของเราไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ในการต่อสู้ และแพ้เขาอะ แต่ถ้าไม่ได้สู้อะแล้วเป็นแบบเนี้ย ไม่ใช่ ผมก็เชื่อว่าคนไทยก็ ไม่ได้ ไร้ซึ่งความสามารถเพราะยังไงก็แล้วแต่ ผมเชื่อในความเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เท่านั้นเอง นะ เราไม่ไม่ได้ไม่ได้ยอมหมดแล้วครับนะคือผมเนี่ยเป็นคนชัดเจนเรื่องพวกนี้อะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับส่วนรวมเนี่ย ผมเต็มที่นะ ในทุกๆครั้งด้วยนะไม่ได้เฉพาะครั้งนี้นะ นะครับในทุกๆครั้งด้วยซ้ำฉะนั้นคือ ผมแค่กำลังจะบอกว่า ทุกคนน่ะ ผมเชื่อว่าทุกคนรักประเทศ นะครับ อย่ามัวแต่ให้เขามัวแต่มาพูดมาพูดมาพูด นะเดี๋ยวมันจะบานปลายไม่ใช่หรอกนะครับ จริงๆมันก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านกันนะครับ แต่บางครั้งเนี่ย ถ้ามันล้ำเส้นมากๆเนี่ยเราก็จะรู้สึก นะครับอยู่กันแบบสันติโดยที่ไม่มีการล้ำเส้นจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับนะ คือผมไม่รู้อะแต่ผมแค่รู้สึกว่าประเทศเราแม่งไม่ได้มีภาวะผู้นำของผู้นำประเทศอะ เข้าใจไหม การเป็นผู้นำประเทศเนี่ยมันจะต้องมีภาวะผู้นำซึ่งจุดจุดนี้ไม่เป็นจุดแข็งนะ ของแต่ละประเทศ นะไม่ใช่เขาพูดเสร็จก็เงียบกันหมด นะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบบางครั้ง นะ ผลประโยชน์กับธุรกิจที่พวกคุณมีกันเนี่ยพวกเราก็ไม่ได้อยากจะรู้หรอกแต่อย่าเอาประเทศเรา นะมาเป็นของเล่นเงี้ยมันตลกนะ นะ ก็ไม่รู้อะจะย่งจะแย่งยังไงผมก็ไม่ทราบนะแต่ผมแค่รู้สึกว่า เราเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะที่ ไม่ไม่ ไม่ ไม่ยอมแล้วก็รับไม่ได้กับเรื่องราวเหล่านี้นะ ภูเขาทองก็แย่งเอาไปนะ นะพี่ชาติสวัสดีครับคือมันไม่ได้เป็นครั้งแรกนะ มันมีการ ทำแบบนี้หลายๆครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเขาพระวิหารเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมโขน นะอะไรก็แล้วแต่พอเรา ขึ้นมรดกทีไรก็จะมีการแบบอย่างเงี้ยนะบอกว่าเป็นของตัวเองบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะมันไม่ดีนะ นะ นะก็ถึงบอกว่า ผมถึงไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องพวกนี้หรอกแต่ถ้าถึงเวลาที่มันมันไม่ได้ก็ต้องพูดนะ ก็ต้องขอโทษทาง TikTok Thailand ด้วยนะครับผมอาจจะ ฝ่าฝืนบ้างอะไรบ้างแต่ ต้องเข้าใจก่อนนะว่าการฝ่าฝืนของผมเนี่ยมันเป็น มันเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงของความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่เป็นคนไทยอ่ะเออต้องบอกแบบนี้นะ นะ ก็ผมถึงบอกว่าบางครั้งเนี่ย การที่เราอยู่ใน สังคมที่ รู้ทั้งรู้นะ บางเรื่องก็เงียบแต่บางเรื่องเราก็คงเงียบไม่ได้นะฮะนะก็ต้องก็ต้องคุยกันตรงๆนะ เรื่องไหนเงียบได้ก็จะเงียบแต่เรื่องไหนที่มันเงียบไม่ได้ก็คงจะเงียบไม่ได้จริงๆอ่ะนะ อะไรที่มันมีเกี่ยวกับเรื่องของประเทศมัน มันเป็นความรับผิดชอบของประชาชนคนไทยทุกคนนะเว้ย นะ ไม่ใช่เป็นความรับผิดชอบของคนที่มีอำนาจบางคน ต้องใช้คำนี้นะพี่แขกสวัสดีครับ มันเป็นความรับผิดชอบของคนไทยทั้งประเทศทุกทุกคนด้วย นะ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอก อย่าเอาใครคนหนึ่งซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ มารับหน้าที่แล้วก็มาตัดสินว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ไม่ใช่ นะครับต้องบอกแบบนี้ก่อน นะ สวัสดีรอบบ่ายจากพี่นกจ๋าจิตวิญญาณของคนไทยนะรักของหวยเป็นเรื่องปกติ ประเทศเราเป็นแบบนี้ นะ เรามี ระบอบนะที่เป็นบูรณาสิทธิราชนะเรามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะต้องบอกก่อนนะ กูไม่ได้มี รัฐบาลเป็นประมุขกูนะไม่ใช่นะ รัฐบาลทำงานนะ นะ ต่างด้าวเต็มบ้านเต็มเมืองนะ ปล่อยพื้นที่ปล่อยนั่นปล่อยนี่ให้เช่ากันเก้าสิบเก้าปี ฟรีวีซ่าจนแม่งมีแต่โจร จีนเต็มไปหมดเลย นะ เนี่ย เข้าใจไหม พูดถึงเรื่องเขมรเหรอใช่ครับ พี่มีปัญหาอะไรป่ะพี่นก พี่มีปัญหาอะไรป่ะผมพูดเรื่องเขมร มีปัญหาไหมหรือไม่ได้มีอะไร อ๋อโอเคนะครับผมนึกว่าพี่มีปัญหา เห็นพิมพ์มาพูดถึงเรื่องเขมรแล้วมี เครื่องหมายคำถามนะ อย่านะ อย่าพูดพลาด ใจเย็นๆอย่าพูดพลาดเห็นกูนิ่งๆแบบนี้ของกูข้างในร้อนมากนะ <laughs> อย่าอย่าอย่า เวลาพิมพ์อย่าให้ตกใจและสังเกต อย่าให้สังเกตว่าเป็นข้อความแปลกๆนะ นะ อ่ะมันเป็นเรื่องจี๊ดใจนะ พี่ใช่ป่ะมันเป็นเรื่องจี๊ดใจ ต้องบอกแบบนี้ก่อน ในเวลาที่เราแม่งอยู่ในสภาวะของการที่ เศรษฐกิจเองนะก็ไม่ดี เข้าใจไหม บอกเลยว่าเศรษฐกิจแย่มาก โรคภัยไข้เจ็บ เข้ามาโดยที่ไม่มีการบอกหรือมีการ รองรับเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจป่ะ ของก็แพง นะชีวิตการเป็นอยู่ก็แพงสิ่งที่ถูกที่สุดในชีวิตเราตอนนี้คือค่าแรง เข้าใจป่ะ สิ่งที่ถูกที่สุดตอนนี้คือค่าแรง วันหนึ่งเนี่ยผมเชื่อเลยว่า ชีวิตค่าแรงของเราอาจจะถูกกว่าหนึ่งเนื้อเนื้อหมูหนึ่งกิโลก็ได้นะ <laughs> พี่มนต์มาลัยสวัสดีครับเข้าใจเดียพูดไหม วัน อาจจะมีบางวันหรือสักวันหนึ่งอ่ะหมูอาจจะกิโลละสี่ร้อยอ่ะซึ่งแม่งอาจจะแพงกว่าค่าตัวพวกเราอ่ะ เข้าใจป่ะ ฉะนั้นคือกำลังจะบอกว่านะวันนี้ ความเหลื่อมล้ำในทุกๆเรื่องเนี่ย มันเกิดขึ้นแต่พวกคุณเนี่ยพยายามมองข้ามไปพวกคุณไม่ได้ลำบาก เข้าใจป่ะ คุณต้องเห็นเวลาที่ มันเกิดขึ้นจริงๆกับชีวิตอ่ะคุณจะรู้เลยว่า มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณแม่งกำลังมองว่าเศรษฐกิจกำลังหยุดนิ่งและกำลังจะดีขึ้นนะ หลายๆครั้งที่มีการออกแคมเปญอะไรมาก็แล้วแต่ผมบอกเลยว่าเป็นแคมเปญที่ แม่งโคตรล้าสมัยเลย จริงๆ ผมถามว่าณวันนี้ ในการที่นายกเนี่ยมาใส่ชุดไทยเนี่ย กูเห็นมีใครอยากซื้อเลย ก็มีแต่พวกมึงอ่ะที่อยู่กันในคณะรัฐบาลที่ชื่นชมกัน กูถามว่ามึงจะเอาชุดอย่างเงี้ยไปนั่งโปรโมทเป็นซอฟต์พาวเวอร์มึงเอาตังค์ตรงเนี้ยที่จะโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์ให้กับลิซ่าใส่ไม่ดีกว่าเหรอ เรามีบุคลากรน่ะเรามีคนไทยคนหนึ่งที่ไม่มีชื่อเสียงอ่ะ ทำไมเราไม่ทำอ่ะ ระหว่างลิซ่าใส่ชุดไทยกับนายกใส่ชุดไทยคนทั้งโลกรู้จักใคร แค่นี้โคตรง่ายเลย แล้วถามว่าลิซ่าพร้อมใส่ไหมลิซ่าพร้อมใส่ แน่นอน แต่วันนี้ไม่ทำ เพราะอยากให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองคือซอฟต์เหรอ จริงเหรอ จริงใช่ไหมเนี่ย ฉันคือ เอาแค่หลักในการ มอง ถึงเรื่องของเสถียรภาพ ของ สังคมเนี่ยก็มองไม่ออกแล้ว เข้าใจป่ะ ฉะนั้นคือณตอนนี้ ฐานที่ใหญ่ที่สุดก็คือรากหญ้ามันกำลัง ล้มละลายอ่ะต้องใช้คำนี้ วันนี้วันพระเนี่ย ผมไปซื้อดอกไม้ซื้อของไหว้พระ ที่ตรงตลาดวัดลวกเนี่ย คนขายของน้อยมากเลย เหมือนเดิมและยิ่งน้อยกว่าเดิมด้วย เข้าใจป่ะ ฉะนั้นกำลังจะบอกว่า เมื่อก่อนคนตกงานขายของ เดี๋ยวนี้คนตกงานยังไม่มีทุนแม้จะขายของเลย แล้วจะยังไงต่อ สุดท้าย เขากลับไปหาช่องทางการหาเงิน ที่คิดว่าจะหาเงินได้และง่ายๆนั่นคือการเล่นเว็บพนัน กวาดล้างต่อต้านอยู่แป๊บเดียว ก็เหมือนเดิมก็ไม่ได้เห็นมีอะไรจะเปลี่ยนแปลง มีมากกว่าเดิมไม่ซ้ำ เข้าใจยัง สุดท้ายไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ บรรทัดฐานของชีวิตของคนแต่ละคนแม่งก็เอาเงินไปที่ตั้งนะ คนมีเงินแม่งก็คือคนที่แม่งมีคุณภาพ คนมีเงินก็คือคนที่แม่ง เป็นคนที่น่าจะประเสริฐน่าจะเคารพ มันกลายเป็นแบบนั้นวัฒนธรรมอ่ะ ฉะนั้นคือกำลังจะบอกว่าณวันนี้ มันก็ต้องมาแก้ไข ข้างล่าง นะ ถามว่าการแจกเงินแม่งคือ ทางออกที่ดีไหม มันอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีนะแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าไม่มีทางออกอ่ะ เข้าใจป่ะ เอาจริงเมื่อก่อนผมก็ค้านเรื่องนี้นะผมไม่เคยรับเงินพวกนี้นะ แต่ผมแค่รู้สึกว่าเออณวันนี้อย่าว่าแต่หนึ่งหมื่นเลย มึงทยอยแบบทยอยจ่ายสัปดาห์ละห้าร้อยคนก็เอานะเว้ย ไม่ต้องหมื่นหรอกแค่สัปดาห์ละห้าร้อยคนก็เอานะจะบอกให้ เออ จงทำให้ประชาชนคนไทยมีความหวังอย่าทำให้แม่งหมดหวังไอ้เหี้ย หวังเหมือนกันแต่มีคำว่ามีหวังกับหมดหวังนะเว้ย เนี่ยเวลาผมพูดแล้วไม่ค่อยอยากจะพูด เยอะหรอกเพราะว่าพูดเยอะแล้วแม่งมันอยู่ข้างในไง แล้วผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่ทาง เอ่อ TikTok เนี่ยเขาพยายามเบรนไม่ให้ผมพูดเรื่องเรื่องพวกนี้นะแต่มันครั้งมันก็ ขอนิดนึงแล้วกันนะ ต้องขอโทษทาง TikTok Thailand I love TikTok นะ I love TikTok มาก นะครับ นะมาส่งใจส้มให้ขอบพระคุณมากจ้านะ นะก็เราไม่ต้องอยู่ทนนะผมว่าในการ ทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีอยู่การเปลี่ยนแปลงอะเนาะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงนะครับมันนำมาซึ่งความเจ็บปวด แต่คำถามถ้าไม่เปลี่ยนแปลง คุณจะเจ็บปวดระยะยาว แต่มันจะสบายในระยะสั้นนะ ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงนำมาซึ่งความเจ็บปวด ทีนี้คุณจะเจ็บปวดระยะยาวหรือคุณจะเจ็บปวดระยะสั้นคุณเป็นคนเลือก อันนี้คือเรื่องจริง นะครับ นะ คือมันไม่มีอะไรที่มันจะบาดเจ็บแล้วอะนะเราก็ต้องทำในหน้าที่ของเราเปลี่ยนแปลงในหน้าที่ของเราอะไรที่เราเคยทำแล้วเราไม่ประสบความสำเร็จก็ต้องหาในสิ่งใหม่ๆบางคนไม่กล้าไลฟ์สด TikTok เพราะว่าตัวเองไม่เคยทำทุกคนที่ไลฟ์สด TikTok เป็นคนที่ไม่เคยไลฟ์สดมาก่อนเหมือนกัน อันนี้คือเรื่องจริงนะเมื่อวานผมคุยกับพี่หมวยพี่หมวยไลฟ์สดครั้งแรก ไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ TikTok มาแล้วก็มาไลฟ์สดเกี่ยวกับเรื่องของการนวด ซึ่งพี่หมวยทำได้ดีเพราะเขาถนัดในการนวด อันเนี้ย มันเป็นมันเป็นเรื่องที่มันแมสมากผมเคยคุยกับพี่หมวยแล้วว่าการไลฟ์สดของคนหนึ่งคน มันไม่ได้อยู่ที่จำนวนคนที่เข้ามาดูมันอยู่ที่จำนวนคนที่เขาเข้าใจและเขาอยากใส่ใจในสิ่งที่เรากำลังถ่ายทอด อันนี้แม่คือสิ่งที่สำคัญมาก นี่เรื่องจริง ฉะนั้น ผมบอกพี่หมวยว่าพี่หมวยค่อยๆทำไป จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่จากสี่เป็นหก ผมบอกเลย ผมเป็นคนที่ไม่เคยอะไรดีครับ ครับเพิ่มจานหนึ่งนะครับผมเป็นคนที่ไม่เคยดู แล้วก็ เข้าไปเสพ TikTok ที่เป็นขยะ ผมบอกเลยไอ้ป๊อปป๊อปสยามเฮียเนี่ยกูไม่เคยเข้าไปดูนะ ขยะ ไม่ดูแล้วผมไม่รู้ผมจะไปดูเพื่ออะไรผมไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย ผมเป็นแบบนี้นะฉะนั้นคือ ไม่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 เคยดูนะ คือผมว่าผมผม ผมเลือกเสพได้อะต้องบอกแบบเนี้ยผมเลือกเสพได้อะนะคือถ้าดูมันก็ต้องดูอะไรที่มันเป็น แบบประโยชน์กับชีวิตหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะตักข้าวให้ลูกค้าก่อน
อ๋อเดี๋ยวพี่จ่ายเดี๋ยวพี่จ่ายไปเรียก
นี่ไม่ได้ใช่เลย
ไม่ได้ทำไม่
ไป ฉะนั้นคือ
ถ้วยเดียวนะ
ทุกเดียวจัดเจ นะฉะนั้นคือเดี๋ยวกำลังจะบอกว่าณวันเนี้ยคนที่กำลังชั่งใจอยู่ว่า เอ๊จะทำยังไงดีจะกล้าไลฟ์สดดีไหมมีคนติดตามสามารถไลฟ์สดได้แล้วทำยังไง มีสองอย่าง คือลงมือทำ do it now หรือถ้าเกิดไม่อยากลงมือทำมึงทักมาที่บ้านเขียวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้ นะเดี๋ยวจะบอกให้ผมเคยบอก อ่าคุณแม่ท่านหนึ่ง นะซึ่งน้องเนี่ย ผมไม่รู้ว่าพวกพี่เคยดูหรือเปล่านะน้องจะเป็นน้องผู้หญิงสามคน จะเป็นคนที่ร้องเสียงประสาน จากวันที่ผมบอกไปเนี่ยน้องกล้าที่จะลงคลิปปัจจุบันเนี่ยมีคนติดตามน้องเป็นล้านซึ่งกูยังตอกแตกอยู่เลยนะแต่ผมไม่เคยบอกนะ เข้าใจปะ สวัสดีครับพี่เดียไม่ได้เข้ามาฟังพี่เดียหลายวันเลยคิดถึงคิดถึงจากพี่นาเดีย ชื่อเดียวกันเป็นคนที่มี นะเป็นคนที่มีบุญญาธิการนะเราชื่อเดียวกัน <laughs> เราเป็นคนมีบุญญาธิการขอโทษค่ะใส่บาตรพรุ่งนี้สามชุดทันไหม พี่แก้วใสต้องเป็นของของขอขอลงเป็นของวันเสาร์ได้ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวปิด ของวันพรุ่งนี้ไปละ นะเป็นของพรุ่งนี้ได้ไหมหวาดเสียวนิชาปิวนะ นะเป็นของวันเสาร์ได้ไหม นะวันเสาร์ก็ได้นะพี่แก้วใส นะทักเรียนมาเลยนะ นะ ก็ถึงบอกว่า ลองดูครับลองลอง ไม่ต้องใช้ความกล้านะใช้ความถนัดเวลาไลฟ์สดอะความความกล้าไม่ต้อง เอาความถนัด นะเพราะความกล้าเนี่ยเราไม่ได้ไปลบ นะ แหมเอาดอกกุหลาบมาดอกเดียวนะอีเจนาเดียมึงไปปล้นใครเข้ามาเนี่ย ไปขโมยกล่องห้องไหนมาเนี่ยฮะ เหมือน ดอกกุหลาบหนีภาษีเลยนะอีเจ นะ สองหนึ่งเจ็ดใจขอบพระคุณมากจ้าพี่มอมาลัยจ๋านะฉะนั้นคือ ใครอยากจะ หารายได้ จากทาง TikTok ก็ลองดู ลองศึกษาดูนะ นะ แต่ปรึกษาเนี่ยไม่ได้ปรึกษากันแบบโอ้โหคุยกันเป็นชั่วโมงก็ใช่เรื่องนะกูบอกก่อนนะ เอาแบบให้ทราบให้รู้เป็นแนวทางนะเข้าใจป่ะไม่ใช่บอกเอ้ยปรึกษาพี่เดียได้โอ้โหแม่งมากันบานเบอะละมึง ปรึกษากันทีครึ่งชั่วโมงกูไม่ต้องทำมาหาแดกอย่างอื่นไม่ได้นะกูบอกก่อนนะ <laughs> เอาแค่เป็นแนวทาง ให้รู้ว่าเออมัน มันน่าจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่นิหวัดดีโอเคไหม กูตายละ เดี๋ยวมาเก็บพรุ่งนี้แล้วกัน เดี๋ยวมาเก็บพรุ่งนี้แล้วกันนะ เออเก็บพรุ่งนี้นะเออกี่ถุงอ่ะ
ใส่มาสองเลยก็ได้มั้ง
เอาอีกถุงได้ไหมล่ะ เพราะมันมันหยุดไปอ่ะ นะสวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับฝากเคาะหน้าจอฝากกดแชร์ไลค์ใครมีใจส้มโยนใจส้มให้ด้วยใครยังไม่เคยติดตามมหรสพนี้มาก่อน ฝากติดตามด้วย นะ สี่อย่าง ต้องการแค่สี่อย่างอย่างอื่นไม่ต้องการ นะ อย่างอื่นไม่ต้องการเอาแค่สี่อย่างนี้ก็พอแล้ว นะ นะ ยายมะลิอยากทำแต่ สะกดหนังสือไม่เก่ง นะนะเดียเก่งสุดๆนะ ยายมะลินะ ต้องการใจมาสิ ยังว่างอยู่พอแบ่งปันได้เอาไหม ฮะเจมิน อยากได้ไหมมาไป เพิ่งจะเข้ามาค่ะข่าวคุณเอ๋พรทิพย์จริงหรือเปล่าคะ อืม พี่รู้ว่าพี่เอ๋ไพโรจน์เรื่องจริงครับแต่เอ๋พรทิพย์เรื่องอะไรอะครับ มันมีทั้ง fake news อะไรเนี่ยผมกลัวมากเลยตอนเนี้ย แต่พี่เอ๋ไพโรจน์อะครับเรื่องจริงพี่กำไรสวัสดียามบ่ายจ้ะ นะ แต่เอ๋พรทิพย์เรื่องอะไรอะคือตอนนี้มันมี fake news มันมีอะไรจนเดียงงไปหมดแล้วอะเดียพูดตรงนะ ค่อนข้างกลัว ที่เป็นเป็นมะเร็งอยู่โรงพยาบาลอันนี้เดี๋ยวต้องต้องเข้าไปเช็คอะค่ะ ยังไม่ค่อยกล้านั่นอะ เพราะว่าเอาจริงๆนะ ยังยังไม่ได้เห็นยังไม่ได้อะไรอะก็ไม่กล้าพูดอะเนาะ นะ ต้องต้องต้องเรียนตรงๆก็ไม่กล้าพูดเลยต้องเข้าไปดูนะครับ นะ เขาเป็นมะเร็งนะอ่าเอาเอาว่าพวกพี่พวกพี่พิมพ์กันเองเดี๋ยวไม่รู้นะ เดี๋ยวบอกก่อนนะฉะนั้น ถ้าเกิดเดี๋ยวไปดูมาแล้วแล้วมันใช่เขาจะมาบอก นะครับแต่ถ้ายังไม่ใช่ก็ไม่กล้าไม่กล้าพูดนะ เพราะ บางครั้งอ่ะในโซเชียลมันก็มีทั้ง fake news มันมีทั้งอะไรนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงบ้าง ยังไม่เห็นไงเรื่องของเรื่องยัง <laughs> ยังไม่เห็นไงถ้าเห็นก็กล้าพูดถ้าไม่เห็นนะมึงไปพูดไปเดี๋ยวมันจะมันไม่ไม่ดีอะเนาะ นะ ส่วนมากก็จะพยายามที่จะแบบ ดูข่าวดูอะไร แต่พอข่าวมันก็ยังไม่ยังยังไม่ได้ออกนะมันก็เลยยังไม่รู้เนาะ นะสามศูนย์เจ็ดใจขอบพระคุณมากค่ะ เออเนี่ยเนี่ยมันมันมันเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะ
แปะบ้านหัวบ้านในหัวไปด้วยค่ะสติ๊กเกอร์
นะมันต้องระมัดระวังเพราะว่ามันเป็นเรื่อง sensitive นะเรื่องพวกนี้ ถ้ามันเป็น fake news ไปแล้วเราไปพูดเนี่ย บางคนทะลึ่งเชื่อเราเป็นเรื่องเลยนะอะไรเงี้ย ใช่ไหม ต้องระมัดระวัง บอกแกพูดว่าเมียแกเป็นมะเร็ง นะอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะ คือเอาตรงๆเลยคือผมไม่ทราบแล้วกัน นะครับนะถ้าพวกพี่ได้รู้ข่าวแล้วก็ก็อ่ะตามนั้น นะถือว่ามันยังไม่ได้ออกจากปากเดียแล้วกันเพราะเดียเดียยังไม่ทราบนะครับ <laughs> นะ ใครที่ดูแล้วเขา ป๋อบอกแล้วนู่นนี่นั่นก็ก็ก็คงแบบนั้นแหละแต่เดียยังไม่ได้ยินจากจากปากป๋อไง นะครับ ก็ ก็ก็ถือว่าเป็นคนตกข่าวเออต้องบอกแบบนี้นะผมเป็นคนตกข่าวฉะนั้นคือขออนุญาตไม่นำเสนอ นะครับก็โพสต์เองพี่ก็พี่ก็เสพของพี่ไปแต่ผมยังไม่เห็นโพสต์ไงนะครับฉะนั้นคืออะไรที่เดียยังไม่รู้จริงๆเดี๋ยวยังไม่เดียคงไม่พูดแล้วกันนะพี่ก็เสพของพี่ไปแล้วกันนะครับ นะผมไม่เห็นนะครับนะพี่ก็เป็นกำลังใจให้ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงก็ให้กำลังใจ เอ๋นะครับ แต่ผมยังไม่เห็นเท่านั้นเองก็ไม่ไม่กล้าพูด นะครับพี่น้องสวัสดีครับ นะคืออะไรที่เรายังไม่รู้ผมจะไม่ค่อยพูดหรอกผมไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะต้องขอโทษที แต่ถ้าเป็นเอ๋ถูกรางวัลที่หนึ่งอะกูพูดได้นะถึงมันจะไม่ถูกจริงก็โอเคแต่เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟไง เป็นมะเร็งเงี้ยมะเร็งนะมึง ไม่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่ นะมันไม่เหมือนกันฉะนั้นคือถ้าดีเห็นแล้ว ถ้ามีข้อมูลก็จะบอกแต่ถ้าบอกพี่เห็นแล้ว ป๋อไม่คนโพสอะไรเงี้ยอ่ะพี่ก็เสพของพี่พี่ก็นั่นไปแล้วกัน นะ เพราะล่าสุดเนี่ยที่ผมเจอก็คือ อ่ามีการปลอม หัว เป็นของไทยอ่าเขาเรียกทางอีซอขยี้ข่าว เป็นหัวซอนะ แต่เป็นข่าว ของ น้องของอีพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มมันชื่ออะไรนะไอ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 น้องที่มันเป็น เป็นที่เขาป่วยอะ ที่ผอมๆอะ แจ็คป่ะ ใช่แจ็คป่ะ น่าจะเป็นแจ็คนะ ชื่อแจ็ค เป็นหัวซ้อ นะซ้อขยี้แต่เป็นข่าวของแจ็ค เสียชีวิตเงี้ย ผมก็รู้สึกเกือบเชื่อไปแล้วนะ เกือบเชื่อนะเว้ยผมว่าโอ้โหแม่ง มึงสู้มาตั้งนานเลยฮะมึงไม่น่ามีแบบนี้เลยว่ะ เข้า TikTok ไป มันกำลังไลฟ์สดอยู่ มันกำลังไลฟ์สดอยู่เรานึกใจโอ้โหเนี่ย นี่คือเรื่องที่น่ากลัวมาก แล้วหัวซ้อเนี่ยมันอยู่ในบ้านฟ้าพี่เข้าใจป่ะ แล้วก็มีคนเนี่ยเข้าไป แท็กเต็มแสดงความเสียใจนู่นนี่นั่นโอ้โหแม่งแบบมันเอา engage กันแบบเนี้ย ที่เข้าใจเดียไหมดีถึงบอกว่าบางครั้งที่ดีต้องพูดแบบเนี้ยมันเป็นการพูดที่แบบว่า ผมก็ต้อง save ตัวเองอะ แต่พี่เอ๋เสียชีวิตจริงเพราะว่าข่าวลงหมดแล้ว เที่ยงวันทันเหตุการณ์ก็ลงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้คือเป็นแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ แล้วพี่คิดดูเดี๋ยวเกือบเชื่อแล้วอะแล้วพอเดี๋ยวเปิด TikTok มาได้เห็น แจ็คมันกำลังไลฟ์สดอยู่อะ เรานึกใจโอ้โหนี่ขนาดกูแม่ง แม่นๆนะนะเกือบนะเนี่ย เข้าใจป่ะ ก็ที่ถึงบอกไงว่า ในโซเชียลบางอันมันก็จริงบางอันมันก็ปลอมครับใช่ไหม อย่างเนี้ยอาจจะแบบเดี๋ยวอาจจะมีข่าวว่าพี่เดียแม่งแต่งงานแล้วอะไรเงี้ย อันนี้กูบอกคือ fake news นะ เข้าใจป่ะ กูยังไม่มีใครนะกูบอกก่อนนะ fake news นะกูยังไม่แต่ง <laughs> ไม่มีให้แต่ง อย่างเมื่อวานเนี้ยอีเจ๊ขวัญน่ะ อีเจ๊ขวัญที่อยู่จังหวัดน่านน่ะ มันบอกว่า พี่เดียมีลูกผู้หญิงสิเดี๋ยวหนูจะเลี้ยงให้ กูอยู่ก็เลยบอกว่าเจ๊ขวัญ มึงแม่ง จะให้กูมีลูกผู้หญิงตอนนี้แม่ของลูกของกูยังไม่มีเลยกูจะเอาลูกผู้หญิงที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย นะ นะสวัสดีจ้ะขายของขายของสิ นิดหนึ่งก็ยังดีใช่ไหม เพื่อติดเบ็ด นะเพื่อติดเบ็ดเราก็โยน โยนคันเบ็ดไปก่อน <laughs> นะ สามโมงกว่าละ อากาศเนี่ย เหมือนแบบ เหมือนมีการแบบสตาร์ฟไว้เลยนะพอสามโมงกว่าแบบเฮ้ยสามโมงกว่า แม่งมาละแม่งมาละมึง